เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับ คุณตะวันคุณแฟรงค์ที่ไปขวางขบวนเสด็จนะครับหรือบางท่านก็ไปป่วนบ้างหรือแล้วแต่
อืมๆ
คุณจะใช้คำว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ ภายหลังเนี่ยเจ้าตัวพยายามจะโพสต์ชี้แจง 4-5 ข้อนะครับบอกว่าไม่ได้ไปป่วนไม่ได้ไปขวางแต่จะรีบไปทำธุระ
ครับ อืม
ไม่ได้จะไปอะไรเลยไม่รู้ด้วยว่าจะมีขบวนเสด็จอะไรเนี่ยนะฮะแต่แน่นอนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมตอนนี้มันทำให้เกิดการถกเถียงกันเยอะนะฮะประเด็นตรงนี้ อาจารย์สุขุมมองยังไงฮะเนี่ยฮะประเด็นละเอียดอ่อนเหลือเกิน
คือต้องยอมรับว่าปัญหาจราจรเนี่ยมันทำให้คนเครียดอยู่แล้ว
อืม
ครับรถติดนะฮะ
ยิ่งมีตัวอะไรต่างตรงนี้
อืม
อย่างไรก็แล้วแต่นี่ผมก็ต้องตำหนิ คุณอะไรนะ
ตะวันครับ
เพราะว่านี่ก็แค่มันชัดเจนอ่ะมันมีตำรวจที่จะค
อืม
อยนั่นเนี่ยนะ
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้ามันเป็นทางการมันอาจจะเป็นขอโทษ
ครับ
เจ็บการเจ็บป่วยก็ได้
อ๋
อืม
หรืออะไรก็ได้ตรงนี้นะ
อ
อืม
ครับ
แต่ว่าอยู่ดีตำรวจไม่มาก็การเล่นหรอก
มันต้องมีอะไรบางอย่าง
เอา มามีเรื่องรีบด่วนอะไรจริงๆตรงนี้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นบางทีเวลา กับสาธารณะนี่เราต้องยกประโยชน์สาธารณะมาก่อนนะ
อ๋อประโยชน์สาธารณะมาก่อนประโยชน์ส่วนตน
ครับ
อาจารย์ไสฎีธรมองไงฮะ
ก็เรื่องนี้ก็แน่มันก็ชัดเจนน่ะนะครับส่วนหนึ่งนะครับว่าคนที่
ครับ
คือคุณตะวันคุณแฟรงค์เองเนี่ยก็ชัดเจนแหละว่าทัศนคติและท่าทีทางการเมืองเขาเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็พอเขาเจอ สภาพแบบเนี้ยมีตำรวจมากั้นเนี่ย
อืม
เขาก็คงคาดการณ์ได้อะว่าน่าจะเป็นขบวนเสด็จนั่นแหละเพียงแต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นขบวนของ
อืม ครับ พระองค์ใด
พระองค์ใดใช่แต่ว่าโดยความรู้สึกอะที่เขาฝังกับเรื่องแบบเนี้ยว่าเฮ้ยมันไม่ถูกต้องไม่เป็น
ครับ อืม ครับ
ไม่ชอบมาพากล ไม่ถูกใจเขาอะมาตั้งนานแล้วเนี่ย
อืมอืม ครับ
แล้วเขาก็มีการเคลื่อนไหวขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้โดยตลอดเนี่ย
อืม
แน่นอนเขาก็ต้องแสดงออก
อืม
แต่เพียงแต่ว่าเขาก็ยังมีความยับยั้งชั่งใจ
ครับ
ว่าการแสดงออกของเขาเนี่ยเขาก็ไปแสดงออกกับเจ้าหน้าที่ ซึ่งทำหน้าที่ตรงนี้
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งโอเคมันจะเกินเลยหรือไม่ก็อันนี้ต้องไปดูข้อเท็จจริงเอา
ครับ
นะครับเพราะว่าเราก็เห็นแต่คลิปนะครับว่าอ่ะมันมีการตอบโต้กัน
อืม อืมอืม ครับ
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ในคลิปเนี่ยก็ออกมาอธิบาย
อืม
นะครับ
ทีนี้ปฏิกิริยาที่มันตามมาผมเริ่มจากฝ่ายรัฐบาลหรือว่าผู้ใหญ่ในสังคมก่อนแล้วกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการเมืองตำรวจโอ้โหทุกคนก็คือ
อืม อืม <chuckles>
ต้องใช้คำว่าเฮลาโลกันออกมาเลยก็ว่าได้นะฮะระดับบิ๊กกันทั้งนั้นเนี่ย
อา ครับ
อย่างนายกก็ดีผบ.ตร.ก็ดีรองผบ.ตร.
อืมๆ <chuckles>
รองนายกคือมากันหมด
อาๆ
นะฮะแล้วอย่างถ้าฟังจากทางตำรวจเนี่ยเหมือนกับว่า ก็จะไม่ใช้มาตรา 112
ครับ
แต่ว่าจะไปใช้มาตราอื่นนะอย่างที่ออกมาวันนี้ก็คือ 116 อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มองไงฮะ
อืม 116 อืมๆ ก็มันก็ด้วยข้อเท็จจริงของสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอะนะครับว่าเฮ้ย
ครับ
รวมไปถึงนะว่า เรายังไม่ได้เคลียร์นะว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดที่แท้จริงคืออะไรนะแต่ว่าเวลาที่เราทราบเหตุการณ์มันจะมี
ครับ
การสื่อสารเนี่ย
อืม
มันจะมีการเช่นพาดหัวหรือเป็นการกล่าวถึงเนี่ย
ครับ
ป่วนขบวนเสด็จมันก็ยังประมาณนึงนะแต่ถ้าขวางขบวนเสด็จเนี่ยพอคำที่มันดูหนักขึ้นหู
อืม อืมๆ เออ อ๋ อ
คนจะจินตนาการไปถึงขั้นว่าเฮ้ยคุณ ไปทำยังไง
ขวางนี่เหมือนเอารถนี่ไปขวางทั้งขบวนเลยนะใช่ไหมครับอาๆอ๋อ
อย่างเงี้ยขนาดนั้นหรือเปล่าหรือขับเข้าไปประชิดขนาดไหน
อา
มันจะก่อให้เกิด อันตรายหรือเปล่า
ครับ
ทีเนี้ยผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบไม่ take action ไม่ได้หรอก
อืมๆๆๆ
อย่างรัฐบาลน่ะ นายกอย่างเงี้ยต้องแสดงชัดเจนว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดอะไรขึ้นร้ายแรงขนาดนั้นจริงเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วรัฐบาลยังดูนิ่งๆอยู่ขอฟังก่อนขอทราบข้อเท็จจริงก่อนคงไม่ได้หรอก
อืมๆ อืม อ๋อต้องรีบ take action
รีบ take action เพราะว่า
อืมๆๆ
ต้องเชื่อไว้ก่อนว่ามันร้ายแรง
ครับ
แล้วก็ตอบสนองอย่างทันที
ๆอืมๆๆครับอาจารย์สุขุมมองไงครับเพราะว่าบาง
นะครับ
คือ
ส่วนเนี่ย อา
ผมมองในทางการเมือง
ครับ
ว่าก่อนหน้าจะเกิดกรณีนี้เนี่ย
อืม
มันมีประเด็นอย่างนี้
ครับ
อืม
เกิดขึ้นมาให้อยู่ในหัวทุกคนอยู่แล้ว
อา
แต่เพียงแต่ผมไม่มีหน้าที่
ๆครับ
แต่คนที่เขามีหน้าที่ก็ถือโอกาส พ่วง
อืม
ว่าเขาไม่ใช่ไม่คิดนะเรื่องนี้นะ
ครับ
อา
เพราะว่ามันอาจจะคำที่พูดเนี่ยมันอาจจะเป็นคำตอบสำหรับเมื่อวานนี้นะครับ
ครับ
อา
เขาคิดมาแล้วก็เลยออกไปโพล่งออกไปเลย
อืม
ครับ
ตรงนี้
อืมๆๆบางส่วนอาจารย์เขาก็โอเคเรื่องของคุณตะวัน
นะ
อือฮึ
หรือเรื่องอะไรเนี่ยก็ว่าไปเรื่องหนึ่งแต่ว่าบางส่วนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของตำรวจในการถวายความอารักขาเหมือนกันนะอาจารย์ว่าเอ๊ะ
อืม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 
ทำไมถึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์
อย่าว่าแต่ถวายรักขาเลย
อา
แค่ที่กั้นรถไฟก็ด่าแล้ว
<laughs>
ใช่ไหมครับ
กั้นเร็วไปมั้ง
อ๋
อืม
ทำไมต้องรีบกั้นด้วย
อ อาๆๆ
นี่ปล่อยสองคันผมก็ไปแล้ว
<chuckles> ขออีกนิดหนึ่ง
<chuckles> อืมอืม
เออ แต่อย่างเหตุการณ์เนี้ยครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าตำรวจ
อืมอืม
บังคับใช้กฎหมายหรือว่าเข้มแข็งกว่านี้เฮี้ยบกว่านี้ก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อาจารย์มองไงครับ
ผมมอง มันอยู่ที่จังหวะ
อืม
นะฮะบางทีเราก็ไม่รู้ว่า
ครับ
ใช่
อย่างเช่นก็กั้นรถไฟทำไมถึงก็ต้องกั้นเร็ว คุณรู้ไหมมีอยู่ข้างหนึ่ง
ครับ
รถของนายกท่านหนึ่งเนี่ย
ครับ
โดนรถไฟชน
ครับ
ต้องซื้อรถไฟให้เขาต้องซื้อ รถยนต์ใจเขานะ
อืม
อืม
อืม อืม
แล้วก็
เราก็เห็นใจตำรวจ
ครับ
หลังๆเนี่ย
ครับ
พอเราพูดประเด็นขบวนเสด็จน่ะเนื่องจากว่ามันเป็นประเด็น
อืม ครับ
ของการออกมาต่อสู้เรียกร้องทางการเมือง
ครับ
นะครับมันเราก็จะเห็นปรากฏการณ์อีกด้านหนึ่ง
อืม
ก็เรื่องของการปรับเรื่องของการจัดการขบวนเสด็จ
อา อาก็มีการเปลี่ยนแปลง
ใช่เราก็ต้องยอมรับอันนี้ถ้าย้อนไปสมัยผมเด็กๆหรืออาจารย์หนุ่มๆเนี่ยเราจะพบว่าขบวนเสด็จเมื่อก่อนเนี่ยเคร่งครัดกว่านี้เยอะ
ครับ ครับ อืม
แต่หลังๆอ่ะพอมีเหตุการณ์มาเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนกับว่า คือ
เจ้าหน้าที่เขาก็เปลี่ยนวิธีการใช่ไหมครับ
ใช่คือใช่
อืม
แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์เองท่านก็เห็นรู้ถึงความเดือดร้อนของการจราจรในกรุงเทพ
ครับ อืม
ท่านก็บอกว่าอะไรที่มันพออะลุ่มอล่วยได้ก็ไม่ต้องไปเคร่งครัดมากนัก
ครับ
ไม่ใช่ปิดทางด่วนทีเดียว4เลนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหมครับมันก็เลยเกิดโอกาสที่พอปิดแค่หนึ่งเลนอย่างเงี้ย
ครับ
อีก2เลนอาจจะจอดอยู่ก็จริงแต่ว่ามันจะมีความใกล้
อื
อย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้คือบางครั้งก็ไปโทษเจ้าหน้าที่ซะทีเดียวว่าหละหลวมไม่ได้หรอกเพราะว่า
มๆๆ ครับ
มาตรการเนี่ยมันผ่อนปรนมาสักระยะหนึ่งแล้วในการจัดการเรื่องนี้
อ๋อ ทีนี้พอพูดถึงอาจจะไปโทษเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้แต่ถ้าไปดูตัวบทกฎหมายเนี่ย
อือฮึ
พรบการจัดการถวายอารักขาหรืออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจคำนะฮะทีนี้พอไปดูเนี่ยมันไม่มีบทลงโทษ
อือฮึ อืม อืม
เอาไว้ใช่ไหมอาจารย์
อาๆใช่
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องไปหา
หาเหตุจะมาลงโทษ
หาเหตุมาว่าอ้าวเนี่ยไปป่วนหรือไปสร้างความวุ่นวายเนี่ยต้อง
ใช่ๆๆถูกๆๆๆใช่
เอาอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ เออ
ซึ่งอันเนี้ยมันถึงเวลาที่เราต้องมาทบทวนกันเพราะเรื่องเนี้ยคือเราไม่พูดเรื่องว่าเฮ้ยมันเป็นประเด็นอ่อนไหวเรื่องสถาบันหรือเรื่องกับประชาชนอะไรนะ
อา ครับ
คือสถาบันที่เป็นประมุขของรัฐอะของทุกประเทศอะ
อืม อืมๆ
เขามีการจัดการเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเรื่องความปลอดภัย
ครับ ไม่ว่าจะที่ไหนก็แล้วแต่
อันนี้ไอ้
ใช่
เออ
เรื่องที่ว่าไม่ผิดเนี่ย
อืม
ตำรวจร้องหยุด ผมว่าไม่หยุดก็ผิดแล้วนะ
<chuckles>
อ๋อ
อา
ละเมิดคำสั่งผู้บังคับบัญชาไอ้โทษ
คำสั่งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่รัฐ
เจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่
เออ
อ๋อครับ
อา
เอาผิดนี่ไม่ยากหรอก
อืมๆๆครับซึ่งอย่างวันพรุ่งนี้เนี่ย
นะ
ครับ
จะมีการเสนอญัตติด่วนครับเรื่องทบทวนการถวายอารักขาขบวนเสด็จนะฮะทีนี้เดี๋ยวถามอาจารย์สุขุมก่อนว่า
อืม
พรุ่งนี้เรายังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ารัฐบาลควรจะสื่อสารเรื่องนี้ออกมาอย่างไรดีเพราะว่าถ้าจำกันได้เนี่ยเรื่องของขบวนเสด็จเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะ
ใช่
ใช่ไหมฮะก่อนหน้านี้ก็เคยมีรอบหนึ่งที่คุณเอกชัย
อาๆใช่
ตอนนั้นนะฮะอาจารย์มองว่าพรุ่งนี้หลังจากที่มีการเสนอญัตติด่วนเนี่ยต้องมีการสื่อสารอย่างไรออกมาจากสภาดีฮะอาจารย์
ผมไม่แน่ใจนะ
ครับ
ว่าพรุ่งนี้มันจะสรุปได้
อืม <chuckles>
<laughs> เออ
อืม
เรื่องสำคัญอย่างนี้เนี่ยจะมาคุยกันแป๊บเดียวแล้ว
ถูก
ปิดโต๊ะนี่ไม่ได้หรอก
ครับ
นะเพราะมันมีหลายวิธีโทษ หลายเรื่องที่จะต้องพิจารณา
อืม
ครับอืม
นะ
อืมๆๆฮะ
ขบวนมาเจอกันแล้วทำไง
อืม
อืม
ครับ
หรืออย่างเมื่อก่อนนะ วิ่งมาทางด่วนหยุดบนทางด่วน
ครับ
คนก็ไม่พอใจ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ไม่หยุดแล้ว
อืม อืม
นะ
อืม
ตรงนี้มันต้องคุยกันยาว
คุยกันยาวคุยกันยาวอาจารย์มองไงฮะ
ใช่ ขบวน รถพยาบาล
อ๋ออาๆๆๆอืม
ประชาชนทั่วไปอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันก็ต้องมีหลายเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็ พอพูดเรื่องแบบเนี้ยแล้วไปกระทบกับเรื่องขบวนเสด็จอะไรแบบเนี้ยเผลอๆก็จะมี
ครับ อืม
สมาชิกท่านอาจจะบอกว่าให้ขอประชุมลับไหม
อ๋อ
เดี๋ยวจะได้แสดงความเห็นกันได้เต็มที่อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้
อื
เออ
มๆๆๆครับ
ลูกศิษย์ผม คนหนึ่งเป็นรัฐมนตรี
ครับ
ผมเคยถามเขาว่า ทำไมถึงอยากเป็นรัฐมนตรีกันนัก
ครับ เขาว่าไงฮะ
อาจารย์ไม่รู้หรอกว่ามันมีความสุขแค่ไหน
<laughs> ตอนไหนฮะ
แค่ไปไหนมาไหนมีรถวิ่งนำ
อ๋อสบาย
<chuckles>
ไม่มันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอะไรก็มา
อ
อ
ตรงนี้แล้ว
า
มันนึกคนละแบบนะ
าๆๆๆ ครับ
เนี่ยไอเรา
อืม
อืมๆ
ก็วิ่งรถแค่รถเมล์หลบให้ก็ถือว่า
<laughs> ดีแล้ว
<laughs> เออ
เป็นวันนี้เดินทางปลอดโปร่ง
<chuckles> ครับ
ครับทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ
อือฮึ
หลังจากวันที่ตะวันกับแฟรงค์เนี่ย ไปบีบแตรใส่ขบวนเสด็จอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ฮะ
มันก็นำมาซึ่งการปะทะกันที่ BTS สยาม
อา
นะฮะระหว่างทางกลุ่มทะลุวังกับกลุ่มสปปสเนี่ย
อือฮึ
โอ้มีการทำร้ายร่างกายกันไม่รู้ล่ะใครจะเริ่มก่อนใครจะเจ็บอะไรนะอันนี้ก็ว่ากันไปตามคดีความ
ครับ
เรื่องนี้มันจะกลายเป็น ชนวนที่จะทำให้ความขัดแย้งในสังคมเนี่ยมันลุกลามบานปลายไหมอาจารย์สถิธร
มันมีโอกาส เพียงแต่ว่าวันนี้มันยังอยู่ในระดับที่เราต้องยอมรับอะว่าเราเรื่องขั้วข้าง
ครับ
นะครับทางความคิดอะในทางการเมืองในระดับประชาชนเนี่ยยังมีอยู่
ครับ
ในการเมืองไทยนะครับ แต่ว่า วันนี้ในระดับของการปะทะกันเนี่ยมันอยู่ ในกลุ่มของคนที่อาจจะบอกว่า
หา
hardcore ของสองฝั่ง
อา อา
hardcore ของสองฝั่งมาเจอกัน
ครับ
ซึ่งเราจะพบว่า hardcore ของสองฝั่งเนี่ยถือว่าเป็นปริมาณที่ไม่ได้เยอะ
ครับ
ในแง่จำนวน
อืม
คนที่ขยับเข้ามาใกล้ๆตรงกลางเนี่ยจะทั้งของสองฝั่งเนี่ยจะเยอะกว่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องไม่ทำให้การปะทะกันของ hardcore ที่มีจำนวน
ขยายจำนวนใช่ไหมครับ
ใช่ที่มีจำนวนน้อยเนี่ยไปปลุกอารมณ์ของคนที่
อ๋อ
hardcore น้อยกว่าเนี่ยที่มีปริมาณมากเนี่ย
อืมๆ ครับ
ให้ ปะทุอารมณ์ขึ้นมาอันเนี้ยมันจะบานปลายและมีโอกาสขยายความรุนแรงได้
อืมๆ ครับ
คือคนยังเห็นว่า
อืม
หลายคนยังเห็นว่า ความขัดแย้งด้านนี้เนี่ยนะ
ครับ
ยังเป็นประโยชน์ต่อการเคลื่อนไหวเขา
อ
อืมื
ม
ไม่ได้ดับหรอก
อืม
ครับ
แต่ว่าอย่างเราดูเนี่ย
ต้องมี เออ
ขออย่าให้มันเกิดเป็นความรุนแรง
อืม
ครับ
นะ
ใช่
อืม
เหมือนอย่างเมื่อก่อนหลายคนคาดว่าแค่นี้นี่เดี๋ยวจับกลุ่มละเดี๋ยวออกมา
อืม
ไล่กระทืบกลุ่มพวกนี้ละ
อืม
ครับ
แบบนี้
อืม
อย่าให้เป็นอย่างนั้นเนี่ย
อืมๆๆ
แต่ว่าคนที่เห็นประโยชน์ของเขาในแง่ของการสร้างพลังทางการเมืองการทำให้
อืม
เขามีพลังขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ยังต้องการสิ่งเหล่านี้อยู่
อืม อาจารย์สุขุมครับคือมันก็มีอีกประเด็นหนึ่งว่า สิ่งที่ไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตามนะฮะที่จะแสดงออกทางการเมืองเนี่ย
อืม
มันก็จะควบคู่มากับคำเดิมอีกแล้วฮะสิทธิและเสรีภาพ <laughs> ใช่ไหมฮะทีนี้เขาก็จะถามกันอีกว่าแล้วแบบไหน
อืมอืม
มันคือสิทธิและเสรีภาพที่มันอยู่บนความพอดีว่าเฮ้ยแบบนี้แสดงออกได้เพราะว่าพูดตามตรงนะฮะ
อืม
บางท่านที่เชียร์คุณตะวันกับคุณแฟรงค์มาโดยตลอดเนี่ยพอมารอบนี้เนี่ยบางท่านอันนี้ด้วยความเคารพนะฮะบางท่านก็บอกว่าเฮ้ยไม่เห็นด้วย
อืม อืมอืม
ไม่ชอบ
อืม
ไม่โอเค
อืม
คนที่เห็นด้วยมีไหมก็อาจจะมีอย่างเงี้ยมันก็คุยกันอีกแล้วฮะอาจารย์ว่าแล้วสิทธิเสรีภาพที่มันพอดีเนี่ยเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกเฮ้ยแบบนี้ไม่โอเคนะ
อืม อืมอืม
ไม่โอเคตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อ่า
อย่างนี้ยิ่งไม่โอเคเข้าไปใหญ่อาจารย์
ไอ้ความพอดีไม่ทราบ
อืม
แต่ความไม่พอดีมันเห็นชัด
อา
นะเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่ไม่พอดี
อาๆครับ
นะ
อืม
ถ้ายังไม่มีโอกาสทำสิ่งที่พอดีอย่าทำอยู่ดีไปผมขอแถลงข่าวเนี่ย
อืมอืม ครับ
ผมขอชี้แจงเนี่ย
อืม
ในที่ที่ไม่ใช่ที่อย่างนั้น
อา
ครับ
ถ้าที่ที่นั้นเป็นที่ห้องประชุม
อืม
เขากำลังพูดเรื่องเหล่านี้คุณพูดได้นี่
อืม
อืม
คือจังหวะ
ครับ
แต่อยู่ดีๆถือกลองตีเดินนำก็ในหมู่ชน
อืม
ไม่รู้ใครเป็นใครเนี่ย
อืม
ครับ
ไม่ได้อันตราย
อืม
อืมอืม
คนหนึ่งชกหน้าคุณก็เป็นเรื่องแล้ว
ใช่
ครับอืมอืม
นะ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ย ความพอดีเนี่ยสำคัญ
ครับอืม
อืม
นะแต่ว่า ก็ถ้าจะผมอยากจะตำหนินะ
ครับ
ก็ตำหนิคนที่ มีความประสงค์ไว้ในใจว่าทำสิ่งนี้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อ
อืม อ๋อเพื่อหวังประโยชน์
เพื่อหวังประโยชน์ไม่ใช่เพื่อให้สังคมมัน
ครับ อืมอืม
แก้ไขปัญหาได้
ครับครับครับอาจารย์มองไงครับ
ก็ในเหตุการณ์เดียวกันน่ะแน่นอนมันมีทั้งจุดที่คนอาจจะ เห็นด้วยหรือเห็นต่างอยู่แล้วนะครับแม้ว่าจะเป็นฝ่าย
ครับอืม
ความคิดทางแบบเดียวกันนะครับเวลาเราพูดถึงเรื่องเสรีภาพอะอะไรแบบเนี้ยสิทธิเสรีภาพอะแน่นอนมันตามหลักการอะก็คือเราใช้ได้ตราบเท่าที่ไม่ไปละเมิดคุกคามคนอื่น
อืม ครับ
ไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้น
อืมอืม
ในเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยอย่างกรณีเนี้ยมันอาจจะมี เส้นแบ่งหลายๆเส้น
ครับ
เส้นที่หนึ่งคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยโอเคการที่คุณอาจจะไม่พอใจอ่ะ
อืม
รู้สึกไม่พอใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะว่าคุณก็ต้องก็รีบเหมือนกันคุณมีธุระอะไรเงี้ย
อืม
คุณอาจจะสามารถมีเสรีภาพที่จะแสดงความไม่พอใจได้
ครับ
แต่แสดงได้แค่ไหน
อืม
อ่ะถ้าแค่ ต่อว่าต่อขานเจ้าหน้าที่อาจจะแค่นั้นอาจจะเพียงพอคนอาจจะรับได้
ครับ อื มอืม
แต่ถ้าไปถึงขั้นไปแสดงออกไปถึง
อืม
ขบวนอะไรเงี้ยนะครับที่มันมีลักษณะของการไปละเมิด
ครับ อืมอืม
ไปตะโกนไปว่าไปทำให้เกิดความรู้ โอกาสที่มันจะเกิดอันตรายอ่ะอย่างเงี้ยกับบุคคลสำคัญเงี้ยมันก็อาจจะเกินเส้นไปของเสรีภาพก็เนี่ยคือเกินเลยไปกระทบสิทธิเสรีภาพของคนอื่น
ครับ อืม อืม ครับ อืม อ๋อ
แบบเนี้ยเพราะฉะนั้น วันเนี้ยมาเราเลยเห็นว่าเฮ้ยปฏิกิริยาของผู้คนอ่ะมันเลยดูโหขณะที่แนวคิดฝั่งเดียวกันยังรู้สึกว่าเฮ้ยบางคนก็ตำหนินะไม่ได้เห็นด้วยนะ
ครับ อืม ครับ
เพราะเขาอาจจะมองในมุมที่เฮ้ยมันมีจุดที่มันเกิน
อืมอืม
ในส่วนที่คนที่เขารับได้ก็คือเฮ้ยเขาอาจจะมองในจุดที่ว่าอ่ะ
อืม
ก็มันเป็นเสรีภาพที่เราจะไม่สามารถแสดงออกซึ่งความไม่พอใจก็ได้
อืม
ต่อเจ้าหน้าที่อะไรแบบนี้นะครับ
ครับ มันเหมือนกับว่า จุดของแต่ละคนมันไม่เท่ากันตอนนี้ใช่ไหมครับจุดที่รับได้
ใช่ใช่ใช่ อา
ของแต่ละคนตอนเนี้ย
ใช่
มันไม่เท่ากัน
อาแล้วมันไม่ได้แบ่งง่ายๆด้วยความคิดว่าเฮ้ยฉันฝ่ายเดียวกันคนละฝ่ายอะไรเงี้ยเท่านั้น
มัน อืม อื มๆๆๆ
นี่เจ้าตัวก็ยังสำนึกเอง
ครับใช่ๆ
ครับ
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าไอ้ตอนนั้นมันหลุดไปแล้ว
อืม
ถูก
อืม
นะเขาสำนึก ก็ควรจะให้โอกาสเขานะ
ครับ
ถูกถูก
อื อ่ะทีนี้อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยเอาไหนๆพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยฝ่ายที่กลุ่มสปปสก็ดีนะครับหรือว่าฝ่ายที่เขาอาจจะ
อือฮึ
ไม่ชอบการกระทำของ นักเคลื่อนไหวทางการเมืองกลุ่มนี้เนี่ย
อืม
วันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมได้ยินบ่อยมากก็คือเขาพยายามจะชี้เป้าว่า
อืม
เนี่ยก้าวไกลอยู่เบื้องหลัง
<chuckles>
คุณเนี่ยเป็นผู้ใหญ่คุณไปให้ท้ายเขาเขาก็เลยเป็นแบบนี้ไงเพราะว่ามันเป็นมาตั้งกี่รอบแล้วอาจารย์
อือฮึ อืม
ตกลง
เชิญฮะ
ก้าวไกลเด็กหรือผู้ใหญ่
<laughs>
อันนี้ผมไปส่องคอมเมนต์ในออนไลน์มาอาจารย์ว่าฝั่งที่เขาเนี่ย
อ๋อ คือเวลาเราลืมตัวมันหลุดไป
ครับครับ
ใช่ไหม มันไปได้อย่างนั้นนะในการพูดตรงนี้นะ
ฮะ อาจารย์ว่าก้าวไกลอยู่เบื้องหลังไหมอะ
แต่ว่า อะไรนะ
ก้าวไกลอยู่เบื้องหลังเด็กๆกลุ่มนี้ไหม
สำหรับความเห็นผมนะ
ครับ
ผมว่าอยู่เบื้องหน้าด้วยซ้ำ
โอ้ เบื้องหน้ายังไงฮะ
ก็พูดให้คิดไง
อืม
เพราะนั้นผมว่าเขาอาจจะได้ยินได้ฟังมา
ครับ
ทำให้เขาคิดเป็นแบบที่เราได้ยิน
อืม
นะซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดอะไร
ครับ
อืม
นะตรงนี้ นะสำคัญกว่า คนที่พูดแล้วหวังให้เกลียดเกลียดก้าวไกลนี่สิ
อืม
ไอ้อย่างนี้ไม่ถูก
ครับ
อือ
อ่ะอาจารย์สถิธรแล้วฮะคำถามเดียวกันเลยครับเพราะว่าคนพูดเยอะมาก
ตอบเหมือนอาจารย์แต่ใช้อีกคำหนึ่งก็คือเขาอะ
ฮะ
อยู่เบื้องหลังก้าวไกลต่างหาก
เขานี่ใครฮะ
<laughs> กลุ่มเนี้ยกลุ่มน้องๆเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าก้าวไกลเนี่ยคือเขาเป็นพรรคการเมือง
อ๋อ ฮะ ครับ
เขาลงสู้ศึกเลือกตั้งเขาต้องการ ฐานเสียงคะแนนนิยม
เป็น represent
อ๋อ
และกลุ่มเนี้ยน้องๆกลุ่มเนี้ยเขาก็คือประชาชนกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ที่มองว่านี่ก้าวไกลเนี่ยเป็นตัวแทนของเขาได้ในทางการเมือง
อืมอืม
เขาก็จะสนับสนุนแนวทางทางการเมืองของก้าวไกล
ครับ
แต่ไม่ได้แปลว่าโอ้ก้าวไกลจะมายุยงปลุกปั่น
อืม
แล้วก็บอกให้เขาทำนู่นทำนี่
ครับ
เหมือนเป็นใช้เขาเป็นเครื่องมือโดยที่เขาไม่ได้มีวิจารณญาณไม่ได้มีความคิดอะไรไม่มีความเชื่ออะไร
อืม อืม
แต่เขาอะมีความคิดความเชื่อ และเขาต่างหากล่ะที่เลือกใช้ก้าวไกล
อ๋อ ครับ
แล้ววันหนึ่งถ้าก้าวไกลไม่สนองเขาเขาก็อาจจะออกไม่เลือก
ก็ไม่เลือก
อ๋อเขาก็ไปเลือกพรรคอื่น
อาจจะออกมาด่าก้าวไกลด้วยซ้ำ
อื
ไม่งั้นวันนี้เราจะไม่เห็นท่าทีกระอักกระอ่วนของ
ม
ผู้แทนที่มาจากพรรคก้าวไกลหรอกเวลาเราถามประเด็นนี้นะ
ครับ
หลายคนก็จะพูดไปคนละทางด้วย
อืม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 
แล้วหลายคนก็จะตอบลำบาก
อืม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 
นะครับไม่ใช่เพราะว่าเขาอยู่เบื้องหลังหรือเขาอยู่เบื้องหน้านะแต่หมายความว่าเฮ้ย
ครับ
มันเป็นท่าทีที่เขาจะต้องมีต่อผู้สนับสนุนของเขา
อืมอืม อืมก็
ซึ่งต้องเลือกให้ดีว่าจะมีท่าทีแบบไหน
คือฝ่ายที่เขาอาจจะไม่ชอบก้าวไกลเนี่ยเขาก็พยายามจะบอกว่าเนี่ยที่ผ่านมาคุณไม่เคยห้ามเด็กๆเลย
ครับ อือฮึ
คุณไม่ห้ามปรามน้องๆเลย
อือฮึ
แล้วคุณเหมือนให้ท้ายอีก
อืม
คอยไปประกันตัวให้อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เนี่ยมันก็เลยนำมาสู่เหตุการณ์ที่มันดูจะรุนแรงขึ้นในวันนี้เนี่ย
ครับ เออ
อันนี้เขาพูดอย่างนี้อาจารย์
คือมันเป็นความคิดที่ต่างกันของคน ที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองแตกต่างกัน
ครับ
คือวิธีคิดแบบนี้มันเป็นความคิดแบบเชิงจารีตนิยมอนุรักษ์นิยม
อืม ครับ
ที่เชื่อว่าผู้ใหญ่ บอกเด็กได้สอนเด็กได้แต่ทางฝ่ายเสรีนิยมเนี่ยมันไม่ใช่ไง
อืมอืมอืม อา
เด็กเขาเป็นตัวของตัวเองใครจะไปสั่งไปสอนไปบอกเขาไม่ได้หรอกเขามีความเชื่อของเขาเองต้องให้เขาได้แสดงออกได้ลองผิดลองถูก
ครับ ฮะ ครับ อืม
อย่างเงี้ยมันเป็นวิธีคิดที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นไปชี้หน้าบอกให้ก้าวไกลทำไมคุณไม่ไปสั่งสอนเด็กผมจะไปสั่งสอนยังไง
ครับ เออ
เพราะในเมื่อผมเชื่อแบบเสรีนิยมอ่ะผมเสรีประชาธิปไตยอ่ะ
อืม อืม จะไปบอกเขาไม่ได้หรอก
เขาก็ต้องเชื่อต้องเคารพเขาด้วยซ้ำไปอย่างเงี้ยนะครับ
อืมงั้นถามผู้ใหญ่หน่อยไหมครับผู้ใหญ่ทุกวันนี้สั่งเด็กได้ไหมครับอาจารย์
<laughs>
<chuckles>
คือสั่งได้แต่เขาจะทำหรือเปล่า
อ๋อ เออ
ตรงนี้
เออ
นะเพราะฉะนั้นอย่างที่ว่า
ครับ
บางอย่างมันไม่ใช่เรื่องยาวเรื่องคนละเรื่องมาปนกัน
อืมๆ
การประกันเป็นอีกเรื่อง
ครับ
อืม
นะไม่ใช่ว่าคุณคิดยังไง
อืม
มันอยู่ที่ผมจะประกันคุณไหม
อา
อืมอืมๆๆแต่อาจจะไม่ได้คิดไปในแนวทางเดียวกันทุกเรื่องอย่างงี้เหรอครับ
ไม่ใช่คือไปประกันเขาแล้วก็บอกว่าเขาต้องเชื่อเรา 100% เต็มต่อไปนี้ไม่
ถูก
อาๆๆ
ได้
อืม
อา
ประกันออกมาเขาก็เป็นเขาอยู่เหมือนเดิมแหละ
ใช่
ครับ
เพียงแต่ว่าด้วยความสัมพันธ์ของเรากันเนี่ย
อืม อืม
หรือ แม้แต่เพิ่งพบกันเรื่องอะไรแต่เรามีน้ำใจจะประกันคนที่คิดอย่างนี้ไหมถ้าเอาเป็นแบบคิดแบบการเมือง
ใช่ แล้วในเหตุการณ์ที่ผ่านมาเราก็เจออะคือผู้บริหารของสถาบันการศึกษาจำนวน
อืมๆ
ตรงนั้นเนี่ย
ไม่น้อย
ครับ
ต้องออกหน้าไปประกันลูกศิษย์
อ๋
ครับ
ทั้งที่ถ้าไปดูการเมืองภายในมหาลัยอะลูกศิษย์กลุ่มเนี้ยเป็น
อ
มันไล่
กลุ่มที่ ขับไล่ผู้บริหารออกจากมหาลัยด้วยซ้ำออกจากตำแหน่งด้วยซ้ำ
แต่มันไปนั่งเล่นไพ่แลกเป็นใบสองใบนี่โดนแล้ว
เออ
<laughs>
<chuckles> เออๆๆๆคือมันควรจะต้องแยกกัน
ประกันที่โรงพักประจำ
ถูก
ใช่ไหมครับไม่สามารถเอาไปเหมารวมกันได้
ใช่
ว่าเฮ้ยการที่มีพฤติกรรมแบบนี้แปลว่า
หรือว่าคุณประกันเขามาแล้วเนี่ย
เออ
คุณต้องคุมเขาได้นะ
อา
อ๋อมันไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋ออะไหนๆเราพูดถึงเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมก็พลอยนึกถึงเรื่องที่ในสภาเขาถกกันอยู่ก็คือเรื่องนิรโทษกรรม
ครับ
ซึ่งมันก็โอ้โฮคือวันนี้เชิญอาจารย์มาเนี่ยคุ้มเลยเรื่องมันเยอะมากครับคือนิรโทษกรรมเนี่ยเอาหลักๆเลยนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะตามไม่ทันด้วยก็คือว่า
ครับ <chuckles> อา อา
เอาฝ่ายรัฐบาล
อา
นิรโทษกรรมไม่รวม112
ครับ
ก้าวไกลบอกรวม
อืม
แล้วมันจะหาตรงกลางเจอไหมฮะ
มันก็ได้ผลงานคุยกัน
อา
อืม
แต่มันลงเอยไม่ได้หรอก
อืม
เหรอฮะ
เพราะว่าคนกลุ่มที่เข้าไปเนี่ย
อืม
คิดว่าพวกที่โดน112นี่น่าจะ ได้รับนิรโทษกรรม
อา
อีกกลุ่มหนึ่งที่เข้าไปก็คือ คนที่ทำตามหน้าที่
ครับ
นะก็ควรจะได้รับ นิรโทษกรรมเพราะ
อืม
อืม
ว่าไปใช้อำนาจตามกฎหมาย
ฮะ
อืม
ตรงนี้ การ นิรโทษกรรมคือการให้อภัยไม่ได้หมายความว่าอีกฝ่ายไม่ทำผิด
ครับ อืม
เขาอาจทำผิดในสายตาเราแต่ความผิดของเขาเนี่ย
ครับ
ยกโทษให้เขาได้ไหม
อ๋อ
เขาจะได้เห็นว่า ความเชื่อเนี่ยมันไม่ใช่
อืม
สิ่งที่ทำอันตราย
ครับ
ถึงชีวิตเขา
อืมอืมอืม
ผมนึกไม่ออกว่าไอ้สังคมที่ไม่มีใครพูดอะไรเลยเนี่ย
ครับ
นั่งเงียบกริบกันเนี่ยนะ
อืม
ทำไมกลัวไป ละเมิดความคิดของคนอื่นเขา แล้วก็ผูกใจเจ็บกันแบบนี้ที่ว่าไม่ยกโทษให้กันอีกแล้วเนี่ย
อืมอืม
นะสังคมมันต้องอยู่ด้วยการให้อภัยกันนะ
ครับอืม
มันถึงจะอะไร
อืม
มันถึงจะเป็นสังคมที่มีความสุข
ครับ
อืม
อาจารย์สถิธรแล้วถือว่าณตอนนี้เนี่ยคือถ้าดูจากเสียงหรือกระแสหรือจากข่าวใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมันปิดประตูการนิรโทษกรรม112ไปหรือยังครับ
ครับ อืม อืม ผมคิดว่าไอ้วันนี้มันยังอยู่ในขั้นของการเสนอกฎหมายเข้าสู่กระบวนการของรัฐสภานะ
ครับ อืม
ผมคิดว่ามันคือการเปิดประตูบานใหญ่ด้วยซ้ำ
ครับ
ของการที่เราจะเอาเรื่องพวกนี้ไปคุยกัน
ครับ
คือวันนี้เราอย่าเพิ่งมุ่งไปที่คำตอบอ่ะคือสุดท้ายเราอยากได้คำตอบว่าเราจะนิรโทษใคร
อืม ครับ
ในเหตุการณ์ไหนบ้าง
อืม
โดยฐานความผิดอะไร
ครับ
นะครับแต่ก่อนที่จะถึงจุดนั้นน่ะแน่นอนมันมีขั้นมีตอนของมันอีกเยอะเลย
อืมอืม
นะครับวาระที่หนึ่งที่เราต้องคุยกันว่าเราจะรับหลักการเอากฎหมายพวกนี้เข้าไปสู่การพิจารณาไหม
ครับ
ถ้ารับ เรามีชั้นกรรมาธิการ
อืม
ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่เราสามารถเชิญทุกฝ่ายเข้ามาคุยกันได้
ครับ
แล้วยังมันค่อยนำไปสู่ว่าแล้วเราจะมีคำตอบให้กับเรื่องนี้อย่างไร
อืม อืม
ซึ่งมันไม่มีคำตอบเดียวแน่นอน
ครับ
นะครับเพราะว่าความขัดแย้งที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้เอาแค่ภาพใหญ่ๆ2ภาพเนี่ย ก่อนรัฐประหาร57มันก็ภาพหนึ่ง
ครับ
หลังรัฐประหาร57โดยเฉพาะหลังเลือกตั้ง62มามันก็อีกภาพหนึ่ง
อืมอืมอืม
ความสำคัญของถ้าเราโฟกัสไปที่มาตรา112อ่ะ
ครับ
ยุคก่อนรัฐประหาร57อ่ะเรื่อง112มันก็มีบ้าง
อืม
มันก็มีในระดับที่มีผู้นำการชุมนุมบางกลุ่มประชาชนที่ไปชุมนุมบางกลุ่มเท่านั้นที่ไปกระทำ
ครับ อืม ครับ
แล้วความเห็นของคนยุคนั้นอาจจะบอกว่าโอเคถ้าเป็นเรื่อง112เนื่องจากว่ามันมีวงของความผิดคนกระทำเนี่ยมันไม่เยอะ
ครับ
ก็อาจจะบอกว่าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมปกติก็ได้
อืม
เอาเรื่องอื่นๆที่มันสำคัญกว่า
ครับ
ที่มันเป็นเหตุปะทะกันมีคน บาดเจ็บล้มตายดีกว่า
อืมอืม
แล้วมานั่งพิจารณากันเจ้าหน้าที่ของรัฐจะนิรโทษไหม
อืม
ผู้ชุมนุมโดยปกติจะนิรโทษไหมคนที่ขึ้นไปพูดบนเวทีจะนิรโทษไหมอะไรเงี้ย
ครับ
มันก็ค่อยแยกแยะออกมา
อื
แต่วันนี้
ม
เหตุเรื่อง112มันกลายเป็นประเด็นหลัก
ครับ
ไปตั้งแต่ต้น
ใช่
อืมอืม
ทีนี้มันเลยพูดง่ายๆว่ามันไม่ได้ง่ายถึงขั้นบอกว่าจะไม่นิรโทษเลยหรือจะนิรโทษทั้งหมด
อืม อืมครับ
มันก็ต้องมาแยกแยะอีกฐานความผิดว่าเขา ทำเรื่องนี้ที่มันเข้าข่ายมาตรา112ด้วยเหตุอะไร
ครับ
มันเป็นเจตจำนงปัจจัยทางการเมืองไหม
อืม
ที่เขาอยากจะมาแสดงออกเฉยๆไม่ได้ มีความอาฆาตมาตร้ายจะเป็นดูหมิ่นอะไรโดยไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรเงี้ย
อืมอืม ครับ
มันก็ต้องแยกแยะเหตุการณ์สถานการณ์
อ๋อ
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยกลไกสภาเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดในการคุยกันเรื่องนี้
ครับอาจารย์ว่าไงครับ
ก็คือเข้ามาถ้าเราตั้งข้อแม้ คนอื่นก็อยากจะมีสิทธิ์ตั้งข้อแม้เหมือนกัน
อืม
ถ้าเอาข้อแม้เข้าไปมันก็
ถูก
มันต้องความว่างเปล่า
อา
อืมอืมอืมคือข้อแม้ที่ว่าเนี่ยก็คือสมมติ
ไม่เอา112
ไม่รวม112อันนี้คือข้อแม้
ไม่ โอเคพูดกันได้ไม่เอา112แต่ผมไม่เอาข้อที่ เจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงนะ
อา
อ่า
ถึงแม้ทำตามคำสั่งแต่ถือว่า
แต่ไม่รวมได้ไหม
อาไม่รวมได้ไหม
ไม่ต้องไม่รวมเพราะว่า
ใช่ไหม
อา
ถึงแก่ชีวิตเลือดเนื้อ ไม่อีกคนก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
ใช่
คือ
<chuckles>
เพราะถ้าผมแปลที่อาจารย์บอกกำลังจะบอกว่าถ้ามันมีข้อแม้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 หมดเนี่ยสรุปมันไม่เหลือนิรโทษ
อา
มันไม่เหลือ
ก็ไม่เหลือใครเลยไม่มีใครได้อะไรเลย
สักคนนะฮะ ไม่มีใครได้เลยนะสุดท้ายใช่ไหมฮะ
ไม่มีใครได้อะไรเลยเออ
เพราะฉะนั้นควรจะไปแบบ ว่างๆเปล่าๆก่อนแล้วไปคุยกันในสภา
อา
แล้วคุยกัน
ครับ
ไม่ต้องในสภาก็ได้ นะ
<laughs>
นอกสภามันจะคุยกันยากกว่าในสภาไหมอาจารย์
<laughs>